แนะนำ หก อันดับมือถือ ห้าจี ของ vivo ที่สเปคดี คุ้มค่าและน่าซื้อมาใช้งานมากๆสำหรับรวดเร็วเร่งรัดเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ รุ่นแรกหรืออันดับที่ หก ของวันนี้ก็จะเป็น vivo วาย เจ็ดหก ห้าจี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีกล้องหลังมาให้ สาม ตัว กล้องตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีฟีเจอร์การใช้งานมาให้ค่อนข้างครบ และรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ โดยจะมีราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่ชอบในจุดเด่นที่ให้มาอยากได้มือถือสักรุ่นไปใช้งาน ต้องการมือถือ vivo ที่รองรับ ห้าจี มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี รองรับชาร์จเร็ว มีฟีเจอร์การใช้งานมาให้ค่อนข้างครบ ถ่ายรูปดี ถ่ายเซลฟี่สวย มีโหมดกล้องมาให้เล่นค่อนข้างเยอะ และใช้งานทั่วไปได้ดี เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆพอได้ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับความคุ้มค่าถ้าเทียบกับสเปคที่ให้มา โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามีราคาค่อนข้างจะสูงเกินไปมากๆเลย ถ้าไม่ได้ชอบการดีไซน์ของรุ่นนี้เป็นพิเศษผมมองว่ามีมือถือ vivo รุ่นอื่นที่น่าสนใจมากกว่า อันดับที่ ห้า ของวันนี้ก็จะเป็น vivo ที หนึ่ง ห้าจี ก็เป็นรุ่นที่มีจุดเด่นเยอะมากๆ ทั้งหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย นิต Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ มี ซี พี ยู ที่แรงมากๆ อย่าง Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี มีกล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงเดี่ยวแต่ดังถึง เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีระบบระบายความร้อน แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ และรองรับชาร์จเร็วที่เร็วมากๆถึง หกสิบหก วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเรื่องของความคุ้มค่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายเซลฟี่ แต่ก็ชอบเล่นเกม อยากได้มือถือที่สเปคแรงเล่นเกมดี อยากได้มือถือ vivo ที่ให้สเปคมาคุ้มค่ามากๆ ทั้งในเรื่องของหน้าจอ แบตเตอรี่ ระบบชาร์จ การรองรับเครือข่ายต่างๆ ในเรื่องของลำโพง ในเรื่องกล้องรวมถึง ซี พี ยู ที่แรงมากๆ ถ้าชอบในจุดเด่น หรือว่าชอบในการดีไซน์ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่โคตรจะคุ้มค่าเลย อันดับที่ สี่ vivo วี สอง สาม อี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว มีกล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide และที่เป็นจุดเด่นมากๆก็คือกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ และมีราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่ชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ หรืออยากได้มือถือ vivo สักรุ่นมาใช้งาน เน้นการใช้งานทั่วไป เน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่และการถ่ายภาพเป็นหลัก ไม่ได้เน้นการเล่นเกม อยากได้มือถือ vivo ที่ให้สเปคมาเหมาะสมกับราคา หน้าจอคุณภาพดี รองรับ ห้าจี มีคุณภาพกล้องที่ดีมากๆ รองรับชาร์จเร็ว ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆพอได้ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคาค่าตัว อันดับที่ สาม vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว refresh rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide ที่เป็นจุดเด่นมากๆของรุ่นนี้ก็คือกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับเครือข่าย ห้า จี รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ราคาก็คือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่เน้นการถ่ายรูป เน้นการถ่ายภาพเป็นหลัก อยากได้มือถือที่ให้กล้องหลังมาครบทุกระยะ มี โอ ไอ เอส กันสั่น ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงได้ อยากได้มือถือ vivo ที่มีคุณภาพหน้าจอค่อนข้างดี รองรับ ห้า จี ให้สเปคมาเหมาะสมกับราคา ใช้งานทั่วไปได้ดี และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ รวมถึงมีคุณภาพกล้องที่ดีมากๆ ก็ไปหาซื้อมือถือตัวนี้มาใช้งานได้เลย ในเรื่องของการดีไซน์ ในเรื่องการเล่นเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ในเรื่องของการถ่ายภาพ การถ่ายเซลฟี่ รวมถึงการถ่ายวิดีโอ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำได้ดีมากๆถ้าเทียบกับรุ่นอื่น อันดับที่ สอง vivo วี ยี่สิบห้า ห้า จี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว refresh rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ ซี พี ยู ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Dimensity เก้าร้อย ห้า จี กล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide ที่เป็นจุดเด่นมากๆก็คือกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับเครือข่าย ห้า จี รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ราคาบางร้านก็จะขาย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นตามหน้าร้านหรือว่าตามศูนย์บริการ ส่วนใหญ่ก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่คิดว่ารุ่นอื่นที่แนะนำผ่านมาอาจจะเปิดตัวออกมานาน ไม่อยากได้มือถือตกรุ่น อยากได้มือถือรุ่นใหม่ที่เปิดตัวออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ต้องการรุ่นที่รองรับ ห้า จี มีคุณภาพหน้าจอค่อนข้างดี รองรับชาร์จเร็ว เป็น Android เวอร์ชันใหม่ มี ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงและที่สำคัญ มีคุณภาพกล้องดีมากๆ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ใครที่ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายเซลฟี่ ไม่ได้ต้องการสเปคโหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย ขอแค่ให้สเปคภายในมาเพียงพอ และเหมาะสมกับราคาใช้งานดีเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆพอได้ถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ได้ดี มีโหมดกล้องมาให้เล่นเยอะมากๆ และถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ ถ้าจุดเด่นทั้งหมดของรุ่นนี้เป็นสิ่งที่ต้องการบอกเลยว่าจะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์แน่นอน อันดับที่ หนึ่ง หรือว่ารุ่นสุดท้ายก็จะเป็น vivo วี ยี่สิบสาม ห้า จี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว refresh rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันใหม่ มี ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี ให้แรมมาโคตรเยอะถึง สิบสอง กิก หน่วยความจำภายในก็ให้มาเยอะกว่ารุ่นอื่นถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก มีกล้องหลัง สาม ตัว กล้องตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide ที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือกล้องหน้าคู่ตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และมีกล้องหน้า Ultra Wide ด้วยเหมือนกัน มีระบบสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับ ห้า จี รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ โดยจะมีราคาค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นรุ่นที่ให้สเปคมาสูงมากๆ แต่ก็ตามมาด้วยราคาที่สูงด้วยเช่นกัน ใครที่เป็นสายถ่ายรูปสายเซลฟี่อยากได้รุ่นที่ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แถมยังมีกล้องหน้า ultra wide มีคุณภาพกล้องที่ดีมากๆ มีโหมดกล้องมาให้เล่นเยอะ หน่วยความจำเยอะถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก เก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอได้เหลือๆแน่นอน สำหรับความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป ด้วยราคาเกือบๆจะ สองหมื่น บาท ถ้าใช้งานได้ไม่ลื่นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน รุ่นนี้ใช้งานทั่วไปได้ลื่นแน่นอน สำหรับการเล่นเกม ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นในราคาเดียวกันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่เอามาแนะนำ หรือเทียบกับมือถือ vivo ด้วยกัน ก็ถือว่าเล่นเกมได้ค่อนข้างดี ก็อย่างที่ได้บอกไปว่า vivo ไม่ได้เน้นการเล่นเกม ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องกล้องและสเปคในส่วนอื่นมากกว่า ใครที่สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูกันได้ตามห้างหรือตามศูนย์บริการที่ขายมือถือ vivo อยู่ ถ้าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์ แต่กลัวโดนโกง กลัวโดนหลอก หรือกลัวจะไม่ได้ของแท้เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัย ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านผ่านการตรวจสอบและคัดกรองมาอย่างดี เชื่อถือได้และขายของแท้แน่นอน ถ้าชอบถูกใจก็อยากจะขอสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ